จังหวัดสุพรรณบุรี ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค7เดินทางตรวจเยี่ยมข้าราชการตำรวจ พร้อมมอบสิ่งของและมอบนโยบายให้ข้าราชการตำรวจ วันนี้เวลา 9:30 น.ถึง 12 น.พลตำรวจโทนัยวัฒน์ ประเดิมชิต ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค7ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยม พร้อมมอบสิ่งของ ตู้กดน้ำดื่ม ข้าวสาร และเงินสนับสนุนเพื่อบำรุงขวัญและให้กำลังใจ พร้อมมอบนโยบายให้กับข้าราชการตำรวจสภ.ด่านช้าง และสภ.องค์พระ โดยมีพลตำรวจตรีวัชรินทร์ ประสบดี ผบก.ภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี พันตำรวจเอกเฉลิมวุฒิ วงเวียนจันทร์ พันตำรวจเอกศักดิ์ชัย อินปรีชา และพันตำรวจเอกนนท์ ภักดีพันธ์ รองผบก.ภาค จังหวัดสุพรรณบุรี พันตำรวจเอกทัตเทพ เลิศลักษณ์มีพันธ์ ผู้กำกับสภ.ด่านช้าง พันตำรวจโทนพดล พุทธเปลี่ยน สารวัตรใหญ่สภ.องค์พระพร้อมข้าราชการตำรวจสภ.ด่านช้าง และสภ.องค์พระร่วมให้การต้อนรับ ณ สภ.ด่านช้าง และสภ.องค์พระ อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี สมคิดพรหมมีภาพข่าวจังหวัด 543 สมคิดพรหมมีภาพข่าวจังหวัดสุพรรณบุรี PP News Thailand รายงาน สวัสดีครับ ขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่ 102 ไร่ อยู่จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัตร อยู่ใกล้กับไทยคม ใกล้กับ CP ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต 500 เมตร การสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออก เข้าได้หลายทาง เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดัง หรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไร่ละ 1,300,000 บาทถ้วน สนใจติดต่อ โทร 098-389-4577 หรือ LINE ID ต้น 0648370198 ด่วนครับ เสนอขายที่จัดสรรในการเคหะหนองจอก เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร มีขนาด 19.5 ตารางวา ราคาประเมิน 6,500 บาท ต้องการขายในราคา 400,000 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ น้ำไฟประปาพร้อม พร้อมปลูกสร้างได้เลย สนใจโทร 0983894577 หรือโทร 0993496888 ID Line TON0648370198 ขายที่ดินด่วนจำนวน 46 ไร่ติดถนนเส้น 24 สายโชคชัยเดชอุดม ถนนสี่เลนติดกับโรงสีข้าวไพรบึง ติดกับเต็นท์รถมือสอง ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ ฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันปตท.เหมาะสำหรับที่จะสร้างโรงงานหรือปั๊มน้ำมัน ทำเป็นลานจอดรถก็ได้ หรือทำเป็นลานรับซื้อมันสำปะหลัง หรือยางพาราก็ได้ ขายในราคาไร่ละ 1 ล้านบาท สำหรับทุนใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ โทร 0983894577 0993496888 ID Line TON0648370198
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี 3 ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย 3 ชั้น ขนาด 428 ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ 200 คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน 16 ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง 13 ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า 3% สนใจติดต่อ โทร 098 389 4577 หรือ Line ID ต้น 0648370198 มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด่น วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม
ขายที่ดินเปล่า อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรร ใกล้มอเตอร์เวย์ ขาเข้าพัทยาระยองกรุงเทพ ทั้งหมด 12 ไร่ 1 งาน 60 ตารางวา เสนอขายไร่ละ 6,500,000 บาท ที่ดินสวย ทรัพย์ดี ราคาถูก สนใจติดต่อ โทร 0983894577 หรือโทร 0993496888 ไอดีไลน์ ต้น ton0648370198
ขายที่ดินด่วนขนาด 9 ไร่ 3 งาน 35 ตารางวา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ติดกับหมู่บ้านจัดสรร ที่ดินอยู่ตรงข้าม น้ำไฟสะดวกโฉนดลอยพร้อมโอน เสนอขายเหมาราคา 45 ล้านบาทถ้วน ที่สวยทำเลดี เหมาะสำหรับทุนที่ต้องการหาที่ใกล้ๆตัวพัทยา สนใจโทร 0983894577 หรือ 0993496888 ID Line ต้น 0648370198